แก่แล้วอะค่ะทุกคน เนี่ยนะคะ ผักโขมเก็บเลยอย่ารอ ความเจริญเติบโตของเขานะคะ เหมือนเดิมนะคะทุกคน ไม่ใช่ว่าสุกแล้วจะหวานค่ะ
ถ้าวันอยากเก็บก็เก็บได้เลย เดี๋ยววันจะพาไปดูว่าเวลาสุกลูกสีแดงๆเป็น
แต่ว่าลำต้นนะคะ
มันก็จะหอมข้าวคั่ว แล้วก็เปรี้ยวๆแซ่บๆนัวๆ
ซั่วเบอร์ดีนะคะที่ผลไม้ยังรอเรา เชอรี่นกก่อนเลยค่ะ ที่แบบอยากกินเปรี้ยวมันก็จะเอามาคลุกคลุกคลุกผสมผสมกันนะคะ มายำได้นะคะ พามาชมดอกไม้นะคะ ที่เกษตรกรเขาปลูกไว้ให้ผึ้งค่ะทุกคน อันนี้เป็นฟาร์มนะคะ ข้าวบาเล่ค่ะ แต่ว่าเขาก็จะมีการหว่านเมล็ดดอกไม้ที่ไม่หวังผลทางการเกษตรนะคะ แต่ว่าเอาไว้ให้ผึ้งและแมลงที่กินดอกไม้ค่ะ ได้กิน มีดอกสีน้ำเงินด้วยนะคะทุกคน สวยมากเลย อันนี้เป็นดอกไม้สีน้ำเงินค่ะ ส่วนชื่อเดี๋ยววันใส่ไว้ให้นะคะ เนี่ย ส่วนอันนี้คือสีม่วงที่ปลูกไว้ให้ผึ้งค่ะทุกคน ก็จะอยู่ในทุ่งข้าวบาเล่แบบนี้นะคะ อยู่ตามข้างทางทุ่งข้าวบาเล่ อันนี้คือเขาตั้งใจเพาะเอาไว้ค่ะทุกคน สวยมาก ส่วนอันนี้เป็นดอกลาเวนเดอร์ที่อพาร์ตเมนต์นะคะ เขาก็ปลูกไว้ให้ผึ้งเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตผักป่าและผลไม้ที่อพาร์ตเมนต์ของเรากันนะคะ กับบรรยากาศตอนเช้าๆสวยๆค่ะ
ผักป่าที่อพาร์ตเมนต์ที่ว่าเขาตัดไปนะคะ พามาอัปเดต เสียดายมากทุกคน แต่ก็มีเก็บไว้แช่หลายถุงอยู่นะคะ เดี๋ยวเราลองเก็บดูว่า ยอดมันน่าจะแก่แล้วอะค่ะทุกคน เนี่ยนะคะ ผักโขมเก็บเลยอย่ารอ อันนี้มันออกดอกแล้วนะคะ เลือกเอาแบบช่อที่ไม่ออกดอกดีกว่าค่ะ ตอนนั้นที่เรารอคือคนดูแลสวนนะคะ เขามาตัดหญ้าทุกคน เขาก็ตัดผักโขมไปด้วยค่ะ อันนี้ยังได้นะคะ แล้วก็ <laughs> ดูรอยตัดทุกคน โตช้ามากเลยทีนี้ แล้ววันจะเก็บไปใส่แกงอ่อมค่ะ ผักโขมฝรั่งนะคะ บางพื้นที่เรียกผักโหม ทางอีสานเราจะเรียกว่าผักโขมนะคะ วันก็เลยเรียกตามแบบอีสานบ้านวันเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปเช็คป่าเห็ดกันจ้าทุกคน เก็บผักก่อน อย่าไปรอ เดี๋ยวเขามา ตัดหญ้าสูญเสียอีกค่ะทุกคน ถ้ารอบที่แล้วเราเก็บเลยนะคะ ไม่ทำคลิปอย่างเดียวก่อนนะ คือรอบที่แล้วอ่ะมันเยอะมาก วันก็เลยรอไปเอาตะกร้ามาเก็บค่ะ ปรากฏว่าไม่ทันแล้วนะคะ ตอนที่วันตื่นนะมันเช้ามากทุกคน แล้วทีเนี้ยวันก็คิดว่าเดี๋ยวสายๆค่อยมาเก็บ ปรากฏว่าสายๆเข้ามาทำงาน เขาก็เลยตัดผักป่าไปหมดเลย นี่นะคะ ได้หนึ่งกำมือ เอาไปใส่กับผักอื่นๆ เดี๋ยวจะพาชมว่ามีผักอะไรที่เราสามารถใส่แกงอ่อมได้นะคะ อัปเดตแอปเปิลเลดี้พิงค์ค่ะ ดูค่ะที่มันเกิดตามธรรมชาติ อันนี้คือรอยนกนะคะทุกคน นกพยายามจิกกิน ตรงไหนที่อยู่ใกล้กิ่งที่แข็งแรงหน่อยที่เขาจิกได้นะคะ เขาจะจิก แล้วก็เขาไม่เอาตาข่ายมาคลุมด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของคนดูแลสวนนะคะ เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้กินไหม ปีที่แล้วได้กิน 3-4 ลูกอยู่ค่ะทุกคน อร่อยมากที่มันเป็นออกตามธรรมชาติแบบนี้นะคะ แอปเปิลเลดี้พิงค์ค่ะ เราดูความเจริญเติบโตของเขานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน วันพามาเก็บผลไม้ป่า เชอร์รี่นกนะคะ มาไม่ทันนกค่ะทุกคน นี่ เชอร์รี่นกคือมันจะเปรี้ยวมากค่ะ มันเป็นเชอร์รี่ป่าที่ดอกสวยๆ คล้ายๆซากุระนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีมะยมฝรั่งค่ะ กูดเบอร์รี่นะคะ มันจะรกนิดนึงทุกคน เป็นแหล่งเก็บกูดเบอร์รี่ของวัน โห ปีนี้ยิ่งรกเลยอะ่ะ ตรงนี้จะมีกระถินหวานด้วยนะคะ โอ้ย ปีนี้ลูกน้อยจังเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะทุกคน เดินดูก่อนนะคะ ปีนี้ฝนฟ้าไม่ค่อยตกค่ะทุกคนจ๋า นี่นะคะ ลูกกูดเบอร์รี่ ลูกมะยมฝรั่งค่ะ ลูกเล็กๆ คล้ายๆองุ่น หน้าตาคล้ายๆองุ่นแต่เปรี้ยวมาก วันเรียกมะยมฝรั่งนะคะ เอาไปกินแทนมะยมจ้าทุกคน มันมีหนาม วันใช้เครื่องรูดเอาแบบนี้เลย แล้วก็ไม่มีเวลานั่งเก็บทีละเม็ดด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวนะคะ
มันยังไม่ค่อยสุก เรียกว่าอะไรดีล่ะ มันยังอ่อนอยู่นะคะ ลูกสุกของเขาจะเป็นสีแดง แต่ว่าลูกสุกก็ไม่หวานนะ ลูกสุกก็เปรี้ยวเหมือนกันค่ะ ปีนี้ลูกไม่ดกเลย วันจะมาเก็บทุกปีเลยค่ะทุกคน เดี๋ยววันเปิดให้ดูก่อน เนี่ย ปีนี้ลูกไม่ดก หรือว่ามีคนเก็บไปแล้วก็ไม่รู้ค่ะ ไม่น่าจะเป็นลูกไม่ดกมากกว่าค่ะทุกคนจ๋า เนี่ยค่ะ มันมีหนามแหลมมาก วันจะรูดๆเอาเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพาทุกคนไปตำกินแทนมะยมนะคะ ตรงนี้พอจะลูกดกหน่อยค่ะ แต่ก็ไม่เยอะ วันจะเก็บไปนิดหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเก็บตอนที่มันใกล้จะสุกลูกสีแดงๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ข้างในพอจะมีลูกดกๆให้เราเก็บอยู่จ้า นี่นะคะ เม็ดของเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เขียวอยู่เลย นี่ค่ะทุกคน หน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ของเพื่อนบ้านก็มี เขาเคยบอกว่า ถ้าวันอยากเก็บก็เก็บได้เลย เดี๋ยววันจะพาไปดูว่าเวลาสุกลูกสีแดงๆเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ วันรูดเอาเลยนะคะ
ปีนี้ลูกเล็กและผอมมากเลยค่ะ เดี๋ยววันจะแนบคลิปเก่าที่เคยเก็บปีที่แล้วนะคะ ลูกใหญ่สวยมาก ปีนี้ช่วงที่เขาออกดอกคือมันไม่มีฝนค่ะ นี่คือใบของเขานะคะ มันก็จะคล้ายๆใบองุ่นแต่ว่าลำต้นนะคะ หนามยาวเฟี้ยมมาก แล้วเขาก็จะออกหน่วยใต้ใบแบบนี้ค่ะทุกคน อันนี้เป็นมะยมฝรั่งที่เพื่อนบ้านปลูกไว้นะคะ เวลาสุกแล้วลูกจะเป็นสีม่วงๆแบบนี้ค่ะ แต่ก็ยังเปรี้ยวเหมือนเดิมนะคะทุกคน ไม่ใช่ว่าสุกแล้วจะหวานค่ะ ลูกจะเป็นสีม่วงๆนะคะ ดกมากเลยจ้า เดี๋ยวหามาปลูกบ้างค่ะ
มาจ้าทุกคน พาทำซั่วเบอร์รี่ฝรั่งกันค่ะ มีมะยมฝรั่ง องุ่นฝรั่ง แล้วก็เชอร์รี่นก เชอร์รี่นกก็คือมันจะเปรี้ยวนะคะ ผงนัวค่ะทุกคน พริกป่นค่ะ ข้าวคั่วจ้า 1 ช้อน น้ำปลาร้านัวๆ ค่ะ ขาดอะไรอีกบ้างคะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำปลาค่ะ อันนี้เรียกว่าซั่วน้ำปลาร้า ผลไม้เปรี้ยวนะคะ มาเลย คลุกคลุกคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ใช้ได้กับผลไม้เปรี้ยวทุกชนิดนะคะ สูตรนี้ มันก็จะหอมข้าวคั่ว แล้วก็เปรี้ยวๆ แซ่บๆ นัวๆ กับน้ำปลาร้าค่ะ ชอบเผ็ดมากก็ซอยพริกเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่พริกสดก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ซั่วผลไม้กันค่ะ มาค่ะทุกคน ซั่วเบอร์รี่ฝรั่ง น้ำปลาร้าแซ่บนัว มาค่ะทุกคนทุกท่าน กว่าจะได้กิน <laughs> ดีนะคะที่ผลไม้ยังรอเรา เชอร์รี่นกก่อนเลยค่ะ มีเม็ดข้างในนะคะ ความเปรี้ยว ส่วนองุ่นฝรั่งที่เป็นพวงๆ เนี่ย มันจะกรุบกรอบ แล้วก็มะยมฝรั่งค่ะ เปรี้ยวแซ่บมากทุกคน หวาน ปกตินะคะ วันจะนั่งเอาหลอดแข็งๆ จิ้มเม็ดออก แต่ตอนนี้เรียกว่าไม่ปกติค่ะ เพราะว่าเราไม่มีเวลาจริงๆ แล้วเห็ดออกแล้วนะคะ จบกัน พี่ๆ น้องๆ ทำทานกันได้ค่ะ สาวๆ ในต่างแดนต้องทำกินแล้วนะคะ สูตรนี้ ความเปรี้ยวระดับ 10 คนชอบเปรี้ยวต้องชอบ แต่วันเปรี้ยวไม่ค่อยสู้ค่ะ เม็ดหลากสีเหมือนพลอยเลยนะคะ กินเชอร์รี่นกเป็นหวานเลยค่ะ เพราะว่าอย่างอื่นมันเปรี้ยวมาก องุ่นฝรั่งลูกแดงยังไงก็เปรี้ยวนะคะ ทำทานกันค่ะ สาวๆในต่างแดน สำหรับวันนี้นะคะ วันนะเป็นคนไม่ค่อยกินของเปรี้ยว แต่วันจะทำแบบนี้เราก็ใส่กล่องใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ ทุกครั้งที่แบบอยากกินเปรี้ยววันก็จะเอามาคลุกคลุกคลุกผสมผสมกันนะคะ ช่วงนี้ก็คือมีเบอร์รี่เปรี้ยวเยอะมาก แล้วก็วันเตรียมทำเอาดอง เอาไว้เก็บไว้กินด้วยค่ะทุกคน เพราะว่าเรากินไม่ทันแน่ๆนะคะ นี่ค่ะ ผลไม้เปรี้ยวของเราเก็บไว้กินได้ทั้งปีเลยนะคะ ถ้าดองแบบนี้ เดี๋ยวไปดูสูตรดองกันเลยจ้า น้ำดองผลไม้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นค่ะทุกคน ก็สูตรเดียวกับน้ำดองผักที่เราปรุงรสก็ดูวิธีการและสูตร ด้านท้ายคลิปนะคะ สูตรเดียวกับที่ดองผักค่ะ ดองผลไม้ก็อร่อยนะคะ เหลืออีกแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเก็บไว้ดองผักต่อเลยนะคะ ที่เหลือ ผักอะไรเราก็ดองได้นะคะ เหลืออีกสักหนึ่งกระปุก เดี๋ยววันจะดองกะหล่ำปลีก็ได้ค่ะทุกคน ทีนี้นะคะเราก็จะเก็บเอาไว้ 4-5 วันก็จะเปรี้ยวเป็นผลไม้ดองค่ะ แล้วเราก็มายำได้นะคะ เป็นเบอร์รี่ฝรั่งดองแบบอีสานบ้านเราเลยจ้า มาค่ะ กินตำลูกเรดเคอเรนต์กันนะคะ องุ่นฝรั่งหรือมะยมฝรั่งแล้วแต่สาวๆบ้านไหนจะเรียกกันนะคะ สีเป็นทับทิมเลยค่ะ ตำปูปลาร้านัวๆใส่น้ำตาลใส่น้ำปลาค่ะ แซ่บมาก อยากกินหรูหน่อยแล้วก็ใส่กุ้งนะคะ สีเป็นอัญมณีไหมคะทุกคน
กว่าจะได้กินนะคะ เก็บมาไว้ในตู้เย็นเป็นอาทิตย์เลยค่ะ พอถึงวันหยุดก็จัด 2 เมนูต่อเนื่องเลยค่ะ เอาองุ่นฝรั่งมาตำปูปลาร้านัวๆแบบนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ